วันนี้อยู่กับ Alphard ตัวใหม่ล่าสุดทุกคนมีเพียงไม่กี่คันในไทยนะ เพราะว่าจองยากเป็นตัว Exclusive แล้วคือตัวท็อปสุดของ Alphard แล้วทุกคน มาดูตัวรถกันว่าออปชันเขาให้อะไรมาบ้าง คุ้มค่าคุ้มราคาไหมในราคา 4,500,000 บาททุกคน มาดูกันอันดับแรกนี่ ชอบตรงนี้มาก นี่เป็นไง พอกดปลดล็อกนี่ไฟเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นไฟนะ2ดวงนะทุกคนอ่ะถัดมาดูตัวรถนี้ล้อแม็กขอบ 19 นะล้อแม็กโตมากนะมาถัดมาเป็นตัวเครื่อง 2.5 ESEV นะครับ ขึ้นมาภายในฝั่งคนขับก่อนเลย นี่ขออนุญาตตากล้องต้องไปอยู่ฝั่งนู้นเลย จะได้เห็นแบบมุมดีๆดูเบาะ ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะ เปิดประตูปิดประตูตรงนี้ได้ เบาะปรับไฟฟ้าตรงนี้ได้ นี่ซ้ายขวา set memory เบาะได้ 3 ตำแหน่งนะครับ หูกระจกปรับออโต้ทุกอย่าง โอ้โห วัสดุนุ่มมาก เอาไปดูฝั่งนู้นกัน พอขึ้นมานั่งภายในนะทุกคน โอ้ นั่งสบายมากเบาะแบบโอ้โหหน้าจอ 14 นิ้วอะกว้างมากอะทุกคน คือแล้วนี่ปรับพวงมาลัยแบบนี้ แบบไฟฟ้านะครับ ปรับเข้าปรับออกแบบนี้นี่มีปุ่มตรงนี้ให้ปรับขึ้นปรับลงเข้าออก เฮ้ย ลำโพงเป็นของ JBL ไหนลอง test เสียงอีกสักรอบนึง เพิ่มเสียงหน่อย เห็นลำโพงปะ JBL นะครับ เฮ้ย อันนี้เชื่อม Apple CarPlay หน้าจอเขาใหญ่มากทุกคน และตรงนี้เนี่ยเขาเป็นแบบ touchpad หมดเลยอะ เนี่ยคือมัน touchpad ได้ทั้งหมดเลยนะครับ อุ้ยมี Paddle Shift มาให้แล้ว ตรงกลางหน้าจอใหญ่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 เวอร์อะ กล้อง 360 องศาแบบนี้ นี่แล้วมันหมุนอะไรอะ มันหมุนให้ดูรถเหรอ ตรวจสอบความปลอดภัย เฮ้ย เฮ้ย เหนือชั้นเหนือระดับสุดๆทุกคน แม่ที่ชาร์จไร้สายตรงนี้นะครับ ตรงนี้เปิดมาปื๊ดที่วางแก้วน้ำโอ้โหตรงนี้มันนุ่มมากเลยอะแล้วเปิดได้แบบนี้นะนี่เปิดฝั่งนี้เสร็จปั๊บคนฝั่งนี้เปิดฝั่งนี้ได้ นี่ใส่ชาร์จ USB Type C HDMI มีให้นะครับ Power Outlet มีเกียร์เป็นแบบ เหมือนแบบเกียร์ไฟฟ้าเนาะทุกคนเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ครบแล้วนะครับและนี่ตรงนี้ ดูกระจกนะอันนี้มันกระจกธรรมดาใช่ไหมแต่พอเรากดปึ้งเป็นกล้อง ไอ้ยา ธรรมดาที่ไหนอ่ะโอ้โธ่ นี่ก็จะเป็นช่องเก็บแว่นนะครับเปิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันนี้เปิด ปุ๊บ เอ้ยมันไม่เปิดม่านด้านหลังทุกคนอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะดูฝั่งนี้นะเวลาแบบคุณผู้ชายครับคุณอยากหลบแดดใช่ไหมครับคุณผู้ชายนี่ผมจะเปิดให้นะครับ นี่ผมปิดให้นะครับบังแดดนะครับผมบังให้โอเคหลับอย่างสบายเลยนะครับเวลาเปิดก็เปิดปื๊ด นี่เปิดขึ้นมาเป็นม่านด้านข้างทุกคน ตรงนี้ฝั่งคนขับนี่ปรับได้หมดเลยนะรวมถึงปรับซันรูฟให้ด้วยนะเนี่ยเปิดซันรูฟได้เนี่ยคือเปิดปิดซันรูฟได้ เป็นไง คือแบบเจ้านายเรานอนหลับอะไรเงี้ยเราแบบเป็นห่วงเขาไงไม่อยากให้แสงแดดมารบกวนเราปรับเปิดปรับตรงนี้ได้เลย เจ๋งว่ะ โหนี่แค่ฝั่งคนนั่งนะฝั่งคนขับคือแบบเอาจริงไม่ต้องเป็นคนนั่งก็ได้ขับก็สบายอ่ะมันนั่งสบายมากและได้ลำโพง JBL ด้วย แล้วตรงนี้ดูดิลายไม้แบบมันโค้งรับเข้ามาแบบนี้เปิดมาปึ้งโอ้ยที่วางแก้วน้ำแต่ระวังนะแก้วน้ำนะให้หยดโดนแอร์หรือเปล่านะ <laughs> นะฝั่งนี้ก็มีนะฝั่งคนขับก็มีฝั่งคนขับก็มีที่วางแก้วน้ำเหมือนกันนะครับทุกคนปุ่ม push start จะอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันในฝั่งของคนขับนะครับขับสบายนั่งสบายเลยอะ Adaptive Cruise Control มีให้ทุกอย่างรักษาความปลอดภัยครบอยู่แล้วเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ของเขากันคือเบาะด้านหลัง ไฮไลท์เขาเป็นไงเดี๋ยวไปดูกัน เปิดประตูมา โห อันดับแรกนะ เบาะที่ปรับเนี่ยเดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่านี่ดูเบาะของเขานะคือปรับไฟฟ้าตรงนี้ เนี่ยปรับแล้วปรับเร็วด้วยนะเนี่ยดูดิ วิ่งอย่างไวอะ เบาะวิ่งไวมากแล้วเวลาตรงนี้เขาจะพับเบาะ เพื่อที่จะไปนั่งด้านหลังนะครับมันไม่สามารถเดินตรงกลางได้แล้วนะรุ่นนี้นะคือมันต้องพับเบาะแบบนี้แล้วก็เดินมา ขึ้น นั่งด้านหลังตรงนี้ นั่งหลังตรงนี้ก็โอเคนะเบาะก็นุ่มนะ ก็มีที่ชาร์จ USB ให้ปรับเบาะได้เนี่ยปรับเอนตรงนี้ได้ ปรับเอนได้โอเคโอเค นะครับก็ถือว่านั่งสบายนะครับแต่ไฮไลท์เขาคือเบาะตรงนี้ไงเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็ที่สำคัญ ตรงนี้มันปรับได้นะคือแบบเนี่ยเราสามารถพับแบบนี้ได้เลยทุกคน แล้วเราก็ดึงมาได้ คือไม่ต้องไปรบกวนคนด้านหน้านะครับเวลาเราปรับลงเราปรับเบาะลงเองได้นะอันนี้คือข้อดีเพราะรถหลายๆรุ่นน่ะเวลาปรับเบาะลงอ่ะปรับไม่ค่อยได้ถูกไหมต้องรอคนที่ลงมาจากรถถึงจะปรับให้แต่อันนี้มันปรับได้เลย อันนี้เดี๋ยวดึงไป ปึ๊บ ปรับไฟฟ้ามา เฮ้ย เบาะไฟฟ้าเลื่อนอย่างไวครับเดี๋ยวผมไปนั่งก่อนนะ นั่งฝั่งนี้ ปึ๊บโห โอ้ สวรรค์ชัดๆ4.5 ล้าน คุ้มค่าครับแค่ความรู้สึกนั่งเฉยๆนะนี่ตรงนี้ก็จะมีแอร์มีที่เก็บของ HDMI นะครับแล้วก็ เปิดตรงนี้มาใส่ของได้ตรงนี้ก็มีที่ใส่ของนะเนี่ย ดึงออกมาเป็นที่ใส่ของได้ เจ๋งว่ะลำโพง JBL แล้วนี่ มีปุ่มตรงนี้ด้วยนะปุ่มทำอะไรครับก็ปิดม่านไฟฟ้าไงโอ้โหสะดวกสบายปะล่ะคือปิดได้แบบปิดได้เนียนเลยนะดูดิ เนียนกริบเปิด แบบนี้โอ้เท่ว่ะ โอ้แจ๋วเลยอะและตรงนี้ ตรงนี้ทำอะไรได้ อ๋อ ที่วางแก้วน้ำครับ เป็นแบบค่อยๆเปิดด้วยนะฟืดเท่ว่ะ แล้วก็ปรับเบาะได้โอ้ปรับได้หลายทิศทาง อุ่นตูดได้นะทุกคน ตูดร้อนตูดเย็นได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยกขาปะ ยกขาขึ้นมา ใช่ใช่ใช่เนี่ยเห็นไหม ยกขานั่งได้ เออ หุย หุยนอนได้สบายเลยอะยืดขาแบบ สบาย เท่านั้นไม่พอครับ นี่ กดปุ่มด้านข้างนี้ ปึ้ง หน้าจอจะเด้งมา เหมือนโทรศัพท์เลยนะ ปรับทุกอย่างภายในรถได้หมดเลย ปรับแอร์ ปรับเบาะ ปรับไฟ ปรับม่าน ปรับทุกอย่าง ปรับจาก smart ตรงนี้เลยนะทุกคน เพียงแค่วาง ตึ้ง แต่การปรับเนี่ยก็คือต้องมีคนนั่งนะ ถ้าไม่มีคนนั่งเนี่ยมันปรับไม่ได้นะทุกคน อ่ะ ออกมาแล้ว เก็บดีๆ ปึ้ง เนี่ย ปรับได้ทั้งหมด โคตรเท่ smart control เนี่ย โอ้โห ปรับเสียงได้ ปรับทุกอย่างได้หมดเลย แจ๋วว่ะ แจ๋วมาก เท่านั้นไม่พอ ตรงนี้ใช่ไหมเปิดขึ้นมา ปึ้ง นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ วาง ทำนู่นทำนี่ทำนั่นได้ เอาไอโทโน้ตบุ๊กมาวางได้ เท่านั้นไม่พอสำหรับสาวๆชอบมาก แม่บ้าน มีกระจกครับ เหมือนเครื่องแต่งหน้าเลยถูกไหมวางลิปสติกแต่งหน้าทาปากได้เลยนะ แจ๋ว หวานเจี๊ยบเนี่ยของชอบคุณผู้หญิงเลยแหละ ซื้อมาสิ่งนี้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแซวเล่นนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านบน โหด้านบนนี่ มันเหมือนรถเขาเรียกว่านั่งเครื่องบินนะทุกคน ทำไมมันเยอะขนาดนี้อันนี้อะไรอ่ะอันที่เก็บแว่น โอ้โหมีไฟอ่านหนังสือ เปิดปิดสลูปตรงนี้สลูปมันแยกฝั่งได้นะนี่คือข้อดีคือมันแยกฝั่งแบบเรานั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ต้องเปิดได้แต่ถ้าเราปิดเนี่ยเราปิดได้ฝั่งเดียว ปรับแอร์ได้ปรับกระจกได้เปิดประตูได้ปรับเฉดสีได้ โอ้โห มันล้ำขนาดเนอะ โอ้ ล้ำมากอ่ะ คือ4.5 ล้านทุกคนถ้ามีตังเก็บตังซื้อผมว่าคุ้มเอาจริงรถที่นั่งสบายขนาดเนี้ยแล้วก็คนขับก็สบายอ่ะพาครอบครัวพาพ่อแม่ไปต่างจังหวัดนี่แบบคือฟินเลยลำโพง JBL ด้วยเดี๋ยวประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปดูด้านหลังด้านท้ายกันต่อว่าออปชันด้านท้ายเป็นยังไงบ้างนะครับเท่ว่ะชอบเลยอะหลงรักเลยแบบเนี้ย อ่ะ ถัดมาตัวรถด้านท้ายหลายคนมองว่าเอาผ่านเนอะหลายๆเจนเนี่ยจะเป็นแบบเปิดตรงนี้นะครับเป็นแบบแมนนวลแต่อันนี้ไม่ใช่นะเวลาเปิดท้ายนี่ ลองนึกภาพนะเวลาเราเดินมาปั๊บเปิดปุ๊บ จากตรงนี้เป็นไงเราไม่โดนตัวไงถ้าเราไปเปิดตรงนั้นเนี่ยประตูมันจะเปิดโดนเราถูกไหมแต่ตรงนี้ปรับจากตรงนี้ได้เลยและนี่ เขาปรับเบาะได้ด้วยนะ มีปรับเบาะไฟฟ้าด้านหลังด้วยนะคือจะปรับเบาะแถว2นะครับเวลาเราจะปรับเข้าปรับออกเนี่ยเราปรับได้เลยเห็นไหมเห็นไหมเบาะมันจะเลื่อนนะผมปรับเนี่ยปรับให้มันไปข้างหน้า เนี่ย มันปรับได้นะ โหเจ๋งอ่ะ4.5 ล้านทุกคน นี่วันนี้ก็พามาชมกัน กดเอากดค้างไว้นี่ก็ปิดแบบนี้ หรือว่าจะไปปิดด้านข้างนั้นก็ได้ นี่ด้านข้างนี้ก็จะมีปุ่มปิดอยู่ เอาเป็นว่า ทำรีวิวให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Alphard ตัว Exclusive Lounge Generation ใหม่ แม่4.5 ล้าน มาอยู่ที่มือเราแล้วก็ทำรีวิวให้ทุกคนได้ดู ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ที่ Channel YouTube ของเราด้วย จะได้มีกำลังใจไปหารถใหม่ๆ ที่เขานำเข้ามาแล้วก็มารีวิวให้ไง ถ้าคน sub เยอะนะ เอาไว้ว่าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือถ้าชอบก็คอมเมนต์มาก็ได้ หรือมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์สอบถามก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย คุ้ม